สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนมาพ้อกับสาวพิกุลคนเก่าคนเดิมอีกแล้วจ้ามื้อนี้สาวพิกุลสิพาพี่พาน้องมาเดินเล่นตลาดนัดประเทศอังกฤษจ้า ฟังบ่ผิดดอกค่ะตลาดนัดจ้าพี่น้องจ้าตลาดนัดมือหนึ่งมือสองเนาะค่ะ มีทุกอย่างสากกระเบือยันเรือรบจ้าพี่น้องจ้าเข้าเจ้าก็จะเอาของมากองแบบนี้เลยเนาะค่ะ เลือกซื้อเลือกหาได้เมืองพี่น้องตาดีได้ตาร้ายเสียเนาะค่ะ คนเมืองของยี่ห้อเป็นก็ได้ของดีไปเนาะค่ะ คนเมืองบ่เป็นก็ซื้อตามอัธยาศัยเนาะค่ะ ที่เห็นเห็นนั่นก็คือบ้านน้องแมวเนาะจ้าพี่น้องจ๋าบางคนเพิ่นซื้อมาหลายๆตามใจแมวหลายก็บ่ได้ใช้ก็เอามาขายต่อแบบนี้เนาะค่ะ ส่วนฝั่งทางนี้ก็จะเป็นอ่าของในสวนเนาะค่ะ เป็นพวกอะไรนะเนี่ย กระทงกระถางอะไรแบบนี้เนาะค่ะ พี่น้องหรือว่าผ้าตรงผ้าเต็นท์เนาะค่ะ เอาไว้กันนั่นกันนี่กันฝนกันนกก็ได้เนาะค่ะ พี่น้องคะนี่ก็เป็นเสื้อผงเสื้อผ้าแหละค่ะเมืองจ้าทางนี้เขาเจ้าก็แขวนแบบนี้ อันกองก็กอง อันแขวนก็แขวนเนาะค่ะ มักแบบใดก็เลือกเอาพี่น้องจ๋าตลาดนัดนี่จะเปิดให้เฮาเข้าไปประมาณตีห้าเนาะค่ะ พี่น้องคะตีห้าถึงอ่าเจ็ดโมงนี่เขาจะให้เฮาตั้งแล้วหลังจากเจ็ดโมงเขาก็สิปล่อยให้คนเขามาหาซื้อเนาะค่ะเมืองกระจงกระจก อันที่นงที่นั่งอะไรก็มีหมดเนาะจ้ะนี่ของเล่นเด็กน้อยแฮงแต่หลายพี่น้องจ๋าลังละห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทก็ว่ากันไปแฮงแต่เป็นพวกเสื้อกันหนาวช่วงนี้ประเทศอังกฤษนี่เข้าหน้าร้อน เขาก็จะขนเสื้อกันหนาวมาโละตัวละห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทก็ว่ากันไปเนาะจ้ะส่วนทางนี้ก็เป็นแตงโมค่ะพี่น้องค่ะลูกละแปดสิบเก้าสิบบาทส่วนบักม่วงนี่ก็ลังละร้อยห้าสิบบาทถ้าคิดเป็นเงินไทยเด้อจ้ะพี่น้องนี่บักเขือเทศแดงๆเนาะค่ะผู้ใดมากินบักเขือเทศก็มาซื้อเอาแบบนี้เนาะค่ะ อันนี้กล้วยอะไรก็ไม่รู้ไม่เคยกินเนาะค่ะ อันนี้คือจังมันหานาที่มึงบักเขือเทศเป็นตาสะอ้อนสะอ้อนทางนี้ก็เป็นบักบัวฝรั่งบักนาวบักพริกพริกแดงพริกเขียว อะไรแบบนี้เนาะค่ะ ลูกกระเจี๊ยบบักเขือเทศนี่เห็นบ่จ้าพริกดิบก็มีแต่งามๆเนาะจ้ะบักส้มบักแซวบักม่วงนี่จ้ะทับถอกทับทิมเนาะจ้ะบักแพร่แพร่ช่วงนี้ก็ถูกเนาะจ้ะเพราะว่าอยู่อังกฤษนี่เป็นช่วงฤดูผลไม้เนาะค่ะ ทุกอย่างก็จะถูกไปหมดเลยจ้าผักสอกผักชีอันนี้เนาะค่ะอันนี้อะไรอ่ะบลูเบอร์รี่เนาะค่ะนี่หลายอย่างพี่น้องบักม่วงก็หลากหลายเนาะค่ะมีให้เลือกผลไม้ช่วงนี้ก็จะหวานเป็นพิเศษ มาทางนี้นี่พี่น้องก็จะเป็นพวกจิ๊กซอว์เนาะจ้ะนี่จิ๊กซงจิ๊กซอว์อากาศก็ดีๆ ตอนเช้าพี่น้องสายๆมากก็เป็นครึมๆนี่จ้ะเข้าเจ้าก็มักของมือสองคือกันก็นั่งเลือกคือเฮานั่นแหละพี่น้องเข้าเจ้าก็บ่ได้อะไรมากมายดอกจ้านี่เมืองของกับกองของหาลางอย่างคือจังที่เฮาบ่ใช้แล้วแหมพี่น้องทิ้งขยะ แต่ว่าเขาก็ซื้อ สาวพิกุลก็อื้อซื้อไปทำอะไรน่ะ คนเฮาเห็นประโยชน์ของของบ่คือกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะเมืองทางนี่ของเล่นเด็กน้อย ตุ๊กตาตัวละห้า p สิบ p เนาะจ้ะรองถอกรองเท้านี่เสื้อผ้า บางครั้งเสื้อผ้าเราซื้อมาเยอะๆเราก็ไม่ได้ใช้หรอกพี่น้องก็มากองขายแบบนี้เมืองจากกระถางนี่กะห้าสิบ p หกสิบ p เนาะจ้ะอันนี้ก็ที่นอนเด็กน้อยเนาะค่ะเพราะว่าเด็กเนี่ยเขาโตไวเราซื้อให้เขาปุ๊บปุ๊บปุ๊บซื้อให้เขาเยอะๆแป๊บเดียวเขาโตแล้วแม่นบ่จ้ะพี่น้องจ๋าก็ได้ซื้อใหม่อีกเมืองทางนี่คนหลายหลายเด้จ้ะคนกับอันนี้หัวแต่เช้าๆเด้จ้ะตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงเนาะจ้ะที่สาวพิกุลทายเมืองค่ะ คนก็กำลังหลั่งไหลออกมาพี่น้อง บางคนก็กำลังตั้งร้านเนาะจ้ะเมืองพวกตรงพวกตู้พวกอะไรแบบนี้ เครื่องตัดยงตัดหญ้าเขาเจ้าก็นำมาโละพี่น้องคันผู้ใดบ่อันนี้ละของมือสองเนาะค่ะบ่ขี้เดียบ่เขาเรียกอะไรอะไม่รังเกียจของมือสองแม่นบ่จ้ะก็สามารถมาหาซื้อได้แบบนี้ ส่วนผู้ใดจะมาเดินก็มาเด้อจ้ะอันนี้นะคะอยู่นอริชเนาะค่ะนอริชพี่น้องจ๋าใหญ่มากเดิน โอ้ยเดินจนเป็นชั่วโมงพุ่นละจ้ะเดินจนปวดขาพี่น้องจ๋าจังใดคลิปนี้สาวพิกุลก็เอามาฝากแค่นี้เนาะค่ะ พี่น้องค่ะพอหอมปากหอมคอเนาะค่ะ ให้เห็นบรรยากาศต่างแดนว่าเป็นจังใดพี่น้อง มีความสุขในการรับชมนะคะ ขอบคุณสุผู้สุคนที่แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมเยียนสาวพิกุลจังใดคลิปนี้สาวพิกุลก็ขอลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ